รับเลย เศษเสี้ยวแห่งวงแหวนเอลเดน เนี่ย บัฟไปเลยเห็นไหมครับ stat ต่างๆ immunity สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับเหล่าผู้มองทุกคนนะครับวันนี้ผม Smart Style นะครับ จะพาท่านผู้ชมทุกท่าน มาเปิดใช้งานนะครับมหารูนนะครับหรือ Great rune เศษเสี้ยวจาก Demigod ที่เราเพิ่งล้มไปเจ้า Godrick ร้อยกิ่งนะครับ เป็นเศษเสี้ยวแห่งวงแหวนเอลเดนชิ้นแรกนะครับที่เราสามารถเก็บมาได้นะครับโดยการโค่นล้ม Godrick นะครับ เรามาดูเศษเสี้ยววงแหวนเอลเดนชิ้นแรกกันได้เลยนะครับ ก็คือมหารูน Godrick นะครับ มหารูน Godrick ที่สูญเสียพลังแห่งพรเห็นไหมครับ มหารูนของ Godrick เนี่ย จะเป็นลักษณะของสีดำอยู่นะครับ ยังไม่มีเรืองแสงเปล่งประกายอะไรนั่นหมายถึงว่าสูญเสียพลังไปอยู่นะครับ สูญเสียพลังคืออะไรคือเวลาที่ Demigod นะครับผม เหล่าครึ่งเทพนะครับที่ โดนโค่นล้มลงไปได้เนี่ยเศษเสี้ยวของวงแหวนเอลเดนที่ครองอยู่นั้นนะครับจะคลายออกมานะครับ จะคลายพลังออกมาแล้วคลายพลังที่ไหนนะครับจะคลายพลังที่หอประทานพรที่ตัวเองปกครองอยู่นะครับ ซึ่งหอประทานพรที่ตัวเองปกครองอยู่นั้นจะมี Two Finger นะครับเหล่าทวยเทพ ลูกกึ่งเทพเนี่ยต่างๆเนี่ยจะมี Two Finger ประจำตัวของแต่ละคนที่หอประทานพรอยู่แล้วนะครับ เวลาที่ตัวเองแพ้พ่ายหรือพลาดท่าเสียทีนะครับโดนโค่นล้มลงได้เนี่ย Two Finger จะคายพลังนะครับของ Demigod ตนนั้นออกมานะครับซึ่งเราจะต้องไปรับพลังนะครับที่หอประทานพรที่ Two Finger ตนนั้นนะครับคายพลังออกมา นั่นคือหอประทานพรริมเกฟของ Godrick นะครับเสียก่อนถึงจะใช้พลังแห่งมหารูน Godrick ได้นะครับ การที่จะไป รับพลังนะครับเราก็เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ หอประทานพรริมเกฟนะครับจะเป็นที่สิงสถิตของพลัง Two Finger ของ Godrick นะครับ ตอนนี้ผมตั้งต้นที่ห้องเล็กด้านในของปราสาทสตอมวิลตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งนะครับมาที่ พรตรงจุดนี้ให้ท่านผู้ชมนะครับได้รู้เส้นทางการวิ่งมานะครับแล้วก็ เราจะวิ่งตรงนะครับยาวมา ที่ จุดมุ่งหมายของเราคือหอประทานพรริมเกฟตรงจุดนี้นะครับเพื่อไปรับพลังของมหารูนนะครับ โอเคไปกันเลยครับ โอเค พอมาถึงจุดนี้นะครับ เราก็มาแตะพรตรงนี้ แล้วก็เราก็จะตั้งต้นที่ สะพานหอประธานพรริมเกฟต่อนะครับ แล้วก็ วิ่งยาวมานะครับ จุดมุ่งหมายของเรา หอประธานพรริมเกฟ โอเคครับ หลังจากที่เรา กดประตูมิติวาร์ปมานะครับ เราก็จะมาอยู่ ตรงหน้าหอประธานพรเลยนะครับ จากประตูมิติตรงจุดนี้นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ประตูมิติ เราก็จะมาโผล่ที่นี่เลยนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะ เข้าไปในหอประธานพรได้นะครับ เพราะเราได้รับ มหารูนมาแล้วนะครับ เราจะมารับพลัง ที่นี่กัน โอเคครับไปกันเลย มหารูนแห่งก็อดริก
ที่หอประทานพรนะครับริมเกรฟ หอประทานพรของเราทวยถึงเทพนะครับเราทวยเทพ โอเคนะครับมาเลย
จะมีพรที่หอประธานพรนะครับ ด้านบนด้วย โอเค ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์นะครับ โซนทางนู้นก็จะเป็น โซนของ ดินแดนแคลิดนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ ดินแดนแห่งความเสื่อมสลาย ฝั่งแคลิดก็จะมี demigod นะครับ เป็นแม่ทัพลาดานนะครับ ปกครองอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปล่า <laughs> มหารูนชิ้นที่2จากแม่ทัพลาดานในครั้งต่อไปนะครับ พอเราขึ้นมาถึงยอดหอคอยประธานพรริมเกฟนะครับ เห็นไหมครับ เราจะเจอ Two Finger ของก็อดริกนะครับ ที่ได้คายพลังแห่งมหารูนออกมาเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่า ก็อดริกนั้นโดนโค่น โดยทานิชอย่างเราไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องมา activate นะครับ รับพลังแห่งมหารูนก็อดดิก เศษเสี้ยวแห่งวงแหวนเอลเดน มหารูน Godrick Activation รับพรจากมหารูนเรียบร้อยเราได้พรจากมหารูน Godrick เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราลงไปที่ Site of Grace นะครับSite of Grace หรือพรนั่นเองนะครับ ให้เรามาที่พรเพื่อเราจะไปเปิดฟังก์ชันมหารูนนะครับ โอเค แตะพรครับ เห็นไหมครับ พอเรารับพลังมหารูนของ Godrick เรียบร้อย พอเรามาแตะที่พรจะมีฟังก์ชันนะครับ ฝั่งซ้ายมือ เป็นฟังก์ชันมหารูนนะครับ ฟังก์ชันมหารูน เพิ่มขึ้นมากดเข้าไปเลย สามารถใส่มหารูนที่ฟื้นคืนพลังแล้วอีกครั้งได้ที่เมนูมหารูน เมื่อใช้โค้งแห่งรูนเราต้องมี keyword โค้งแห่งรูนไหมครับ จะทำให้พรของมหารูนที่สวมใส่อยู่มีผลยิ่งใหญ่มากขึ้น เห็นไหมครับ การที่เราจะใช้พลังของมหารูนได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมี buff จากโค้งแห่งรูนก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาติดตั้งมหารูนกันก่อนนะครับ เห็นไหมครับ มหารูนเนี่ยจะใส่ได้แค่พลังแค่ชิ้นเดียวนะครับ ต่อครั้งนะครับ เห็นไหมครับ พอกดปุ๊บด้วยพรนี้จะทำให้ค่าพลังทั้งหมดเพิ่มขึ้นอันนี้คือคุณสมบัติของมหารูน Godrick นะครับ ใส่ไปเลยปึ้ม เห็นไหมครับ ใส่ไปในช่องของมหารูนติดตั้งนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ออกมาเลยนะครับ ทีเนี้ย พอเรากดแสดงแถบเลือดเห็นไหมครับ จะมี มหารูนอยู่ในช่องแถบแสดงเลือดหลอดเลือดด้านบนซ้ายเห็นไหมครับ เป็นรูปวงแหวนเศษวงแหวนเอลเดนของมหารูน Godrick นะครับ ทีเนี้ยวิธีใช้มันบอกว่าต้องมีโค้งแห่งรูนในการ buff พลังใช่ไหมครับ โค้งแห่งรูนเรามาดูนะครับ นี่คือโค้งแห่งรูนนะครับ ไอเทมโค้งแห่งรูนเห็นไหมครับ เมื่อใช้จะนำมาซึ่งพรแห่งมหารูนเห็นไหมครับ เศษเสี้ยววงแหวนเอลเดนแตกสลายเมื่อใช้จะนำมาซึ่งพรแห่งมหารูนที่สวมใส่ หากใช้โดยไม่ได้สวมใส่มหารูนค่า HP สูงสุดจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ต้องมีมหารูนก่อนถึงจะแสดงผลชัดเจนนะครับ แต่ถ้าไม่มีมหารูนเนี่ย HP เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะ buff พลังมหารูนนะครับ ปึ๊บ เนี่ย buff ไปเลยเห็นไหมครับ stat ต่างๆ immunity ต่างๆ เพิ่มขึ้นหมดเลยนะครับ กัน พิษ กัน Scarlet Rot เสื่อมสลายสีแดงกัน Death นะครับ กันน้ำแข็งนะครับ ต่างๆ นานา ทั้งหมดนะครับ เพิ่ม immune ให้เรา แล้วก็เพิ่ม buff เลือดให้เราด้วยเห็นไหมครับ หลอดเลือดผมยาวขึ้นเห็นไหมครับFP ผมยาวขึ้นนะครับ หลอด FP ผมยาวขึ้น แล้วก็ค่า stamina ผมก็เพิ่มมากขึ้นเห็นไหมครับ นี่คือพลังแห่งมหารูนนะครับ ที่เราได้รับมาจาก Demigod นี่คือการใช้นะครับ พลังของมหารูนจะมีระยะเวลาช่วงหนึ่งนะครับ จะไม่ได้ใช้โค้งแห่งรูนแค่ชิ้นเดียวแล้วก็จะอยู่ได้ตลอดนะครับ ก็จะมีระยะเวลาในการ buff อยู่เหมือนกันนะครับ เหมือนเราใช้ยา buff ต่างๆเนาะ โอเคนะครับ ส่วนโค้งแห่งรูนนะครับ สามารถ ไปรับได้ที่ไหนนะครับสามารถที่จะรับได้นะครับ ซื้อได้ที่ Finger Maiden นะครับที่โต๊ะกลม Twin Maiden นะครับ หรือแม่ค้าฝาแฝดของเรานี่เองนะครับ แม่ค้าฝาแฝดของเรานะครับ ตรงจุดนี้ เห็นไหมครับ โค้งแห่งรูน สามารถซื้อได้เลย 1 ชิ้นเท่ากับ 4,000 รูนนะครับ ค่อนข้างราคาก็จะสูงนิดนึงนะครับ ก็วันนี้คลิปนี้ผมก็จะมีเพียงประมาณนี้นะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มา เปิดใช้งานพลังแห่งมหารูนนะครับ เศษเสี้ยวของวงแหวนเอลเดนนะครับ จากการล้ม Godrick นะครับว่าใช้ยังไงเนาะก็จะเหมือนกันทุกๆ มหารูนนะครับ ก็สามารถไป เปิดการใช้งานลักษณะคล้ายๆกัน แต่ว่าก็จะมีแต่ละที่แตกต่างกันนะครับ ที่เราจะไปรับพลัง หอประทานพรแตกต่างกัน ก็เดี๋ยวไว้ถ้าผมมีโอกาสก็จะพาทุกท่านไปเก็บพลังแห่งมหารูนแต่ละชิ้นให้ครบนะครับ ในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอความกรุณากดไลค์กดติดตามให้ช่อง Smart Style ช่องนี้ด้วยนะครับผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ในวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ